ขออนุญาตนะ
ปวดหลัง ปวดหลัง ปวดมาที่นี่
โอ้ ไม่เห็นว่ะ
ฝ้ายสบายเลย
ไม่เห็นอ่ะ
ตู้เย็นเลย สบายเหลือเกิน
ถือให้หน่อยได้ปะ พี่ถือตัวเล็กให้ปะ เอาตัวใหญ่
พี่ เอาทีวีไหม
ของเราก็เครื่องเท่านี้เนี่ย ซัมซุง
ใหญ่เหลือเกิน
10.1
เออ จอใหญ่อะ
ของเราเล้าใจจริงนะ ตัวจอมันใหญ่จริง
เต็มตัวเลยไหมพี่
จุดข้าง
เอาให้เราเห็นนะ แล้วเดี๋ยวเราส่งไลน์ให้
ไม่ต้องเอาหน้าฝ้ายใช่ไหม
เอา
ทำรอบ
แค่ท่า เอาท่า
เอาก้นก็พอ ต้องให้นวดอะ
เดี๋ยวส่งไปให้
ส่งมาหน่อยพี่นะ เรื่องใหญ่ส่ง
อันนี้คือกดจุดข้างฝา
กดเท้า ที่มันความจำเป็นที่ลดไม่ได้
ไอ้บอลเอาหัวออกมาหน่อย เดี๋ยวเราก็ส่งไลน์ให้พี่บอล
ในไลน์ นี่ใช่ไหม นี่เนาะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ นี่ไง นี่ไง อ๋อ อาจารย์ไล่จากเส้นมานี่แล้ว นี่ไง บนเลย ใช่ ข้อที่ 79
กดเส้น กดเส้น
อาจารย์กดเส้นเส้นเดียวนี่ไง มาเรื่อย
ๆ เวลาเดินใช่ไหม
เอาดึงขาขาวขาดำอะไรก็ว่าไปตามตรง
ไปดูเส้น ไปดูอย่างอื่นก็ได้
กดเส้นขอบเท้าด้านนิ้วก้อย
ดูนะ ช่วงบนเนี่ยมันจะมีร่องมันเนี่ย มีหลุมอยู่เนี่ย เข้าไป
เข้าไปในหลุม
ช่อง
เข้าไปในหลุมเนี่ย ตรงเนี้ย
เนี่ยมันจะมีเส้น มันจะมีร่อง ร่องมัน
เวลาไม่เดิน
เดินไม่ได้ลง มัน
ข้อ 80
ตรงนี้มันเป็นร่องใช่ไหม
กดสลักเพชร
สลักเพชร จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จะอยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือ
ไม่ได้เลย
สองสามเนี่ยค่ะ
แล้วก็เล็งมานี่ สามจุด จุดที่หนึ่ง แก้เส้นขาตึงด้านหน้าสองเส้น จุดที่สอง ใต้ท้องขาลงมาเอ็นร้อยหวาย จุดที่สามนี่แก้ย่อบนเอว แล้วลงแทงลงมาตรงเนี้ย สามอาการนะ เวลานวดเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้เป็นอะไร พอถึงสลักเพชรปุ๊บเนี่ย เราเอามือกดเนี่ย เน้นนิดนึง
ตามมือช้อน
ใช้มือ ป้าเรียนอาจารย์สอนให้เอา
กดจมูก
ใช้มือกดเอา อาจารย์บอกว่าเขาไม่เป็นไร
เพราะตรงนี้มันจะเจ็บมาก แต่ถ้าเกิดขาเราตึงปุ๊บเนี่ย มันจะเจ็บตรงนี้ก่อน สามจุดนี้ จุดแก้ของมันเนี่ย ก็คือคนที่จะเป็นนะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ ย่อ สองจุดนี้ ขับรถจะเป็นจุดนี้
โอ้ใช่เลยหนูเป็น
เป็นร้อยหวาย
อาจารย์ให้มาขับ
ให้อาจารย์เอานิ้วกดเสียง
เที่ยวตัวผิดจังหวะจุดนี้ ได้สามอาการแล้วนะ กดลงไปเนี้ยปึ๊บ
สองกด
ถ้าเป็น
ถ้าเป็น
แล้วก็มาข้างนี้
แช่ไว้นานไหมคะ
คุณพี่
อาจารย์แช่ไปประมาณกี่นาทีคะเนี่ย
พอประมาณ
นับ1 ใน 10
พอประมาณ
5-6 วินาที
แล้วก็คือ
สอบคือช่วง
ก็อยากจะดู
ลงแรงมากเลย
อาจจะหา
มันจะหลุดไปนู่นแล้ว
เอาสิลูกค้าต่อไปอยากเป็นเขา
อาจารย์นวดแรงดีนะ
แต่อาจารย์ชอบผู้หญิงเดี๋ยวให้น้องจัดให้เราอย่าง
เสร็จแล้วขึ้นลงตรงช่วงบน อันนี้นะ ไม่รู้กี่ชั้นเป็นกี่ชั้น
อาจารย์โชว์อาจารย์โชว์
ทั้งบ็อกเซอร์ทั้งขาสั้นขายาว
หัวสะโพกดูนะตรงนี้มันจะมีหลุม
เมื่อวานมีประวัติแล้วไง
เนี่ยตรงนี้มันจะมีรอยลักยิ้ม สองข้าง อันนี้คือกระดูกสันหลัง ตรงรอยลักยิ้มเนี่ยคือแนวเส้นข้างกระดูกสันหลัง เพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นปุ๊บเราต้องดูรอยลักยิ้มให้เป็นด้วย บางคนเนี่ยถ้ามันไม่อ้วนมากมันจะมีรอยบุ๋ม
ยืนขึ้นยืนขึ้น
ใช่ แต่แล้วกดลงไป นะเราจับดูก่อนนี่กระดูกสันหลัง
เนี่ย
แรงๆนะไม่ได้กดค่อยๆนะ เอาให้มั่นๆหน่อย แล้วก็กดไป
แรงมั่น
นิ่งๆมันลองจากเลย
เอาให้มันลองจากเลย
ให้มันร้องจางเลยจางมันยังไม่ร้องจางหรอกจาง
ไม่ถ้ามันโดนเส้นปุ๊บมันจะแกนนะมันจะเจ็บเป็นแกนเหมือนตุ่มมันจะแน่นขึ้น
อันนี้นี่กดแก้อะไรคะอาจารย์ปวดหลัง
ปวดหลังปวดเอวเส้นตึงเส้น หลังตึง
อันนี้ถ้าไม่เป็นเมนวันนี้ก็จะให้อาจารย์กดให้อยู่ หลังชอบปวด พ่อลูกไม่ได้อยู่ไฟเนาะ
คนเป็นเมนน่ะคนเป็นเมนน่ะมันจะต้องขึ้นไป กดตรง แนวสะโพกตรงช่วงเนี้ย
พ่อลูกสามคนไม่ได้อยู่ไฟนะกินแต่
คือให้เลือดลมดีครับ
ยาจีน
อันนี้เวลาขึ้นมานี่ปุ๊บเนี่ย ด้านซ้ายอย่าลงหนัก ข้างกระดูกเนี่ย ด้านซ้ายห้ามลงหนักเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับหัวใจถ้าเราลงหนักปุ๊บกดลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าเส้นจมหายใจไม่ออก
ตายเลย
มันไม่ถึงจะตายแต่ว่ามันจะหายใจติด จะจุก
เนี่ย เอาตรงนี้แล้วมันเข้า 84 แล้ว
จับนี่นะ กระดูกนี่ กดแล้วก็งัดขึ้นนี้
เดี๋ยวนี้ท่านี้ท่าจะเจ็บป่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า ดันให้เส้นมันลอย
เนี่ย ข้อ 84 เนี่ย อาจารย์กด อาจารย์นวดไทยดีนะเนี่ย เอานวดเลย
แล้วดูแนวสะบักปึ๊บ
เนี่ย ข้อเนี้ย 85 แล้ว
นะ สะบักอยู่นี่ แนวข้างสะบัก เอาปลายแนวข้างสะบัก
สะบักปีกนกมา
ปีกนกนี่ นี่ ตรงนี้เราเป็นรอยบุ๋มเล็ก ตึง ลักษณะตรงเนี้ยไม่ต้องนวดหนัก แต่ว่าคลายกล้ามเนื้อ ยกแขนขึ้น
ค่ะ
อย่างนี้นะ เวลาผู้ชายนวดผู้หญิงเนี่ย ให้เอาแขนนี้ ใช้นิ้วอย่างนี้ สี่นิ้วมันจะอยู่ด้านหลัง แต่ถ้าผู้หญิงด้วยกันไม่เป็นไร แบบนี้ กดไปที่ขอบกระดูกเนี่ย ออกมาถึงศอก
ไม่ได้กินอะไรเลยจ้า
อดทนดี
อดทนดี
ถ้าเป็นคนอื่นมันลงจานเอา เวลาเรานวด เวลาเราใช้อุ้งมือมากๆ ปุ๊บเนี่ย มันจะเจ็บสองนิ้วนี้ ข้อนี้ แล้วก็ลงแค่ว่ามันอยู่
แก้
การเล่นเฟซเล่นไลน์บ่อยนะครับ
แล้วนิ้วโป้งอ่ะ
นิ้วโป้งก็อยู่ตรง ฉันเคยบอกทีนะ นิ้วโป้ง นิ้วโป้งมันจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ แก้นิ้วโป้งได้
ใช่ กดตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหม พอกดปุ๊บเนี่ย ตรงนี้นิ้วมันจะกระดิกเนี่ย กระดิก สามนิ้วนี้ อยู่ตรงนี้ สองนิ้วนี้อยู่ใต้นี่
ต้นแขนบน
ใช่ พอเราคลึงอันนี้เสร็จนะ เอาแขน รอแบ่งครึ่งนะ แค่นี้ ห้ามลงตรงนี้ อันนี้คือชายโครง ชายโครงนะ เนี่ย สะบักมันจะมาแค่นี้ ปีกนกอ่ะจะมาแค่นี้ อันนี้คือกระดูกหุ้มปอด เพราะฉะนั้นเวลาคลึงเนี่ยเขาไม่ให้คลึงลงมาตรงนี้ เพราะตรงนี้มันจะลงมาลักษณะกระดูกเนี่ยมันจะแค่คลุมปอด แล้วตรงนี้มันจะไม่มีอะไร กระดูกชายโครงอ่อน เวลาคลึง คลึงแค่ปลายนี้จับตรงนี้
แต่จะได้ตังค์เขามันลำบากนะ เขานวดให้ทั่วร่างกาย ไปข้างแขน
ไม่งั้นก็จะให้เรื่องสรีระทำไมให้มันรู้ว่าตรงไหนเป็นกระดูกตรงไหนควรระวังไม่ควรระวัง ตรงนี้ควรระวัง เพราะว่าถ้าเกิดอายุมากๆ กระดูกผุ กระดูกไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าเราลงอย่างนี้กดลงไปเนี่ย
ทิ่มปอด
หักทิ่มปอดตายได้ อันนี้ถุงลมที่บอกถุงลม อันนี้ห้ามนะ เวลากดเนี่ย คนเนี้ย หนึ่ง สอง สาม
บนห้าม
ยืดเลยนะ
ข้างบนห้ามเพราะว่าเป็นถุงลม
เนี่ยข้อนี้เป็นข้อแปดเจ็ด
มุมนี้ถ้าเกิดกระแทกแรงๆปุ๊บแขนจะยกไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเขาไม่ให้ไปยุ่งมันตรงนี้
น็อตแขน
แค่ตรงนี้เนี่ยพอ รอยจิกบุกฝีเนี่ยถุงลม เสร็จแล้วก็มาบ่า กล้ามเนื้อบ่าส่วนมากคนจะแข็ง เพราะว่าถ้าคนนั่งทำงานหน้าคอมหรืออะไรอย่างเงี้ย มีปัญหาเกี่ยวกับบ่า คอ คลายกล้ามเนื้อบ่าเนี่ย คลายให้นิ่ม แล้วก็ขึ้นคอ คอก็อย่างที่บอกตามแนวตีนผมนะ
คอไหมเนี่ย
ห้ามมา ให้เวลาเรานวดเนี่ยให้อยู่ทางหลัง หลังใบหู มาทางด้านหลัง ห้ามไปด้านหน้า
อ๋อ ที่อาจารย์
ถ้าจุดนี้
จุดตาย
เส้นเลือดนะ จากตรงนี้ไปอันตราย
มันเส้นตึ๊กๆ
เราจะต้องนวดในแนวนี้เท่านั้น เนี่ย สามจุด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ขึ้น คือตามแนวตีนผม ดูกระโหลกให้เป็นนะกระโหลกมันจะมีรูนะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีรู เพราะฉะนั้นเวลาเขารีดหน้าเขาจะรีด เวลาเขานวดหน้าเขาก็จะมาสุดอยู่ตรงนี้ จะขึ้นทางไหนก็มาสุดอยู่ตรงนี้ มันจะมีรูของมัน สามรอบแล้วก็กดแนวตีนผมเอ้ยตอนขอบใบหู ถ้าใส่น้ำหมูแบบนี้กดไม่ได้มันเจ็บ ใบหูตรงเนี้ยเจาะใหม่ดีว่ามันเจาะตรงนี้นี่ นี่เห็นไหมกระดูกใบหูเนี่ยเวลาหมอจีนเขาฝังเนี่ยลดน้ำหนักเขาจะฝังตรงนี้เนี่ยตรงนี้
จะไม่อยากกินอะไร
มันเป็นต่อมอยากอาหารตรงเนี้ยอันนี้มันไปกดตรงนี้มันก็ไม่โดนนี่มันจะเจาะแม่มันนี่เออ
ต้มอยากต้มต
เออต้มยำส้มต
พอเราถ้าเกิดว่าเขาฝังนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะทานอาหารได้น้อยลง เพราะว่ามันไปสกัดไอ้ต่อมอยากอาหารไว้
ำแล้วตรงนี้ครับ
แล้วเข็มมันเข้าไปได้ไง
ตรงนั้นมันจะทำให้โล่งตาหูสว่าง
ค่อยๆเข้าไป
เสร็จแล้วก็ ยืดคอ ยืดคอตรงนี้จุดนี้นะ ถ้าทำถูกมันก็จะโล่ง แต่ถ้าทำผิดปุ๊บ
ก็ทรมานเลย
หน้าชา
ำอุ้ย
เพราะอะไรไหมถ้าเกิดว่าที่อาจารย์สอนนี้ท้ายทอยใช่ไหม
เห็นเสีย
เวลาเรากดเท้าไปตรงท้ายทอยลูกศิษย์มันทำผิดแม่งเท้านี่
หน้าเรา
ชาไปสิ่งชาซีกเลยนะ
จุดนี้ได้ไหมคะอาจารย์
โอ้ต้องมานวดมันต้องนานต้องมาคึงมันต้องนานอย่า
แต่อย่ากดผิดนะปากเบี้ยวแข็ง
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นต่อมน้ำลายใช่ไหมต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำลายอยู่ตรงนี้
น้ำลายฟูมปากด้วย
อ่ะมันกดไปอย่างเงี้ยเท้าไปอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็คลายลง
อุ้ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวคุณน้องอ้อย
คลายลงคลายลง
แล้วก็นวดตัวคลายลง
อืม
ตัวคลายยังไงเดี๋ยวก็จะเป็น
แล้วก็ปิด
เส้น
ไฮไลท์ของมันก็คือสะบักตับสลักเพชร
สะบักตับสลักเพชร
ซ้ายตัวสามจุดก็สามอาการแล้วสะบัก
ตับสลักเพชรสะบักเพชรมีทั้งสามจุดเลย
เอาตัวใหญ่กว่านี้เลยปึ๊บ
โอ้ยตาย
มันก็
โอ้ย
อ่า
จบยัง
แค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ
นี่ขนาดแค่นี้